สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ติ๊กมีน้ำหอมสามตัวด้วยกันนะคะอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆแล้วก็สำหรับเทปเนี้ยจะเป็นน้ำหอมผู้หญิงนะคะแบบไม่ได้เป็นยูนิเซ็กอะไรแล้วนะน้ำหอมผู้หญิงสามตัวที่เป็นแนวลูกคุณหนูหรือว่าเรียกว่าลูกคุณที่ติ๊กอะอยากจะเอามาแนะนำกับเพื่อนๆคือมันเป็นสามอันดับที่ติ๊กอะชอบมากๆนะคะเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยเดี๋ยวเราจะดูกล่องแล้วก็บอกไปทีละตัวก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวพูดยาวๆไปเลยนะคะนี่ค่ะอันนี้ตัวแรกตัวเนี้ยมันเป็นน้ำหอมที่ผู้หญิงหลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วก็หลายๆคนน่าจะใช้เพราะว่าเขาน่าจะเป็นกลิ่นที่ขายดีแบบอันดับต้นๆของ Chanel เลยนั่นก็คือ Chance eau tendre นะคะเขาน่าจะอ่านว่าอย่างนี้นะอันนี้ติ๊กดูข้างกล่องเลยเขาเขียนว่า Chanel Chance eau eau tendre นะคะหรือว่าที่เราเรียกกันว่า Chanel ชานส์สีชมพูนั่นเองหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ที่ติ๊กได้มาเป็น อี ดี ที หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองกันแล้วเราก็ค่อยๆไล่เรียงพูดไปยาวๆเลยเนาะตัวที่สองได้แก่นี่เลย Bvlgari นะคะ Bvlgari ตัวเนี้ยชื่อว่า Bvlgari Rose Rose Goldea ซึ่งจริงๆตระกูล Goldea เนี่ยเขามีแบบหลายตัวมากๆน่าจะประมาณสามเท่าที่ติ๊กรู้จักนะก็สามตัวก็จะมีตัวที่เป็น Rose Goldea ตัวนี้แล้วก็จะเป็น Rose Goldea Delight นะคะน่าจะออกมาหลังตัวนี้นะคะแล้วก็จะเป็น โรมันอะไรนะ Roman Night แต่ว่าขวดเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยละค่ะน่าจะเป็นตระกูลเดียวกันแต่ว่าเป็นกลิ่นอีกแนวนึงไม่สิมันน่าจะไม่ใช่ตระกูลเดียวกันติ๊กก็จำไม่ได้ไม่แน่ใจคือขวดสีดำที่ติ๊กเคยมีอะนะอันนั้นเขาก็จะออกแนวแบบเซ็กซี่แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบสายลูกคุณหนูสายหวานนะคะอันนี้ตัวที่สองเนอะและนี่มาต่อกันที่ตัวที่สามค่ะตัวนี้ก็คือ Givenchy Irresistible นะคะ Irresistible เนี่ยแปลว่าซึ่งเกินต้านทานหรือไม่สามารถต้านทานได้แล้วกลิ่นของเขาก็เป็นแบบนั้นจริงๆคือหวานน่ารักแบบเกินต้านจริงๆนะคะตัวเนี้ยที่เห็นเขาน่ารักน่ารักแบบนี้เดี๋ยวติ๊กเอาพลาสติกออกให้ดูก่อนที่เห็นเขาเป็นแพ็กเกจน่ารักน่ารักแบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็น Holiday Set ค่ะติ๊กได้มาในช่วงปีใหม่นะแต่ก็ไม่เคยใช้เขาเลยเพราะกลิ่นเขาน่ารักมากแล้วก็ขวดเขาค่อนข้างเล็กติ๊กก็เลยกลัวหมดก็เลยแบบเก็บไว้ไม่ได้ใช้จริงๆแล้วทั้งสามตัวติ๊กก็ยังไม่ได้ใช้ทั้งสามตัวแต่ว่าตัว Chanel เนี่ยเป็นน้ำหอมกันตายของติ๊กคือติ๊กอะใช้กลิ่นนี้มาตลอดแล้วถ้ามันหมดเนี่ยติ๊กก็ต้องซื้อเก็บเอาไว้แต่พอดีช่วงเนี้ยก็คือซื้อเก็บเอาไว้แล้วก็ไม่ใช้เขาเลยอยากจะเก็บเขาไปเรื่อยๆนะคะทั้งสามตัวติ๊กก็ไม่เคยใช้เลยอ่ะคราวนี้เรามาพูดถึงตัวแรกกันก่อนดีกว่า นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือ Chanel Chance สีชมพูนั่นเอง ตัว Chanel Chance สีชมพูอ่ะเขาจะเป็นแนวกลิ่นที่เป็น floral fruity แต่ว่าเขาก็จะมีความเซ็กซี่นะ สำหรับตัวติ๊กนะพอฉีดอ่ะ หลายๆคนชม เป็นน้ำหอมที่ติ๊กใช้แล้วก็ได้รับคำชมบ่อยที่สุด หลายๆคนเขาจะชมว่าแบบมันมีความเซ็กซี่เย้ายวน ซึ่งบางคนก็บอกว่ามันไม่ได้เซ็กซี่เลย แต่ว่ากลิ่นของเขาที่อยู่บนตัวติ๊กอะเขาจะมีความเซ็กซี่หน่อยๆ ที่ติ๊กได้มาเนี่ยขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ตัวนี้เป็น อี ดี ที นะคะ ราคาของเขาก็จะอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาท อันนี้ติ๊กซื้อจากช็อปนะ ก็จะเป็นราคาที่หน้าช็อป ปัจจุบันก็น่าจะยังราคานี้อยู่นะคะ ถ้าเป็น อี ดี ที ฝาของเขาก็จะเป็นพลาสติกขุ่นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมของติ๊กมีตัวไอ้ตุ้งติ้งตรงนี้ด้วย อันนี้คือติ๊กได้แถมมา เพราะว่าตอนนั้นที่ติ๊กไปซื้อติ๊กซื้อแบบหลายอย่างมากๆ แล้วติ๊กก็จะได้ของแถมมาแบบค่อนข้างหลายอย่าง แล้วหนึ่งในนั้นก็จะมีไอ้เจ้าตุ้งติ้งอันนี้ด้วยค่ะ ติ๊กก็เลยเอามาผูกไว้ที่ขวดของเขา ตัวนี้ติ๊กจะต้องบอกว่ามันเป็น หลายๆคนนิยามเขาไว้ว่าเขาเป็นกลิ่นน้ำหอมแบบแนวคุณหนู สำหรับติ๊กอะถ้าจะให้บอกว่าเขาเป็นคุณหนูแนวไหน คือเอาแบบ นิยามของติ๊กนะ ติ๊กใช้ติ๊กรู้สึกว่าเขาเป็นคุณหนูที่มีความกล้ามั่นใจในตัวเอง เป็นคนเปิดเผย แล้วก็เป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่จะมีชีวิตชีวาแบบ lively น้ำหอมตัวเนี้ย บางคนก็ชอบเขาและบางคนก็ไม่ชอบเขานะคะ เพราะว่าเขาคนที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะเหตุผลว่ากลิ่นเขาแรงไป กลิ่นเขาค่อนข้างฉุน แต่ว่าสำหรับตัวติ๊กอะเขาค่อนข้างกลืนไปกับกลิ่น skin scent ของติ๊ก คือเวลาที่ติ๊กฉีดอะ ติ๊กรู้สึกว่ากลิ่นเขาไม่ได้แรง แล้วเขาก็จะปล่อย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปล่อยกลิ่นเอื่อยๆอ่อนๆของเขาเวลาที่เราขยับหรือเวลาที่เรามี movement ต่างๆเงี้ย คนข้างๆก็จะได้กลิ่น แต่ก็มันก็ไม่ได้ฉุนไม่ได้แรงมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกลิ่นเปิดกัน กลิ่นเปิดของเขาอะค่ะ ที่ติ๊กโน้ตไว้เนี่ย ติ๊กบอกว่ามันจะมีความหวานเป็นดอกไม้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสดชื่นออกแนว citrus นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็น citrus ที่ มีความอิ่มน้ำหรือฉ่ำน้ำอมน้ำอะไรเงี้ย มันแค่มีความสดชื่นเฉยๆนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะกลืนไปกับผิวของติ๊กได้ โทษนะคะ เสียงดัง เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะกลืนไปกับผิวของติ๊กได้ดีมากๆนะคะ ทำให้เวลาที่ติ๊กฉีดอะ ติ๊กจะไม่ค่อยได้กลิ่นของเขาหรอกเวลาที่มาดมอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะมีมันมีความเป็นกลิ่น skin scent อย่างที่ติ๊กบอก แล้วก็เป็นน้ำหอมที่ติ๊กเนี่ย ถ้าขวดเนี่ย เจ้าขวดเนี่ยหมดนะ ติ๊กก็จะต้องซื้อติดเอาไว้ มันเป็นน้ำหอมแบบ เหมือนแบบมันต้องมีอ่ะ มันเป็นน้ำหอมกันตายที่แบบถ้าคิดอะไรไม่ออกก็จะหยิบตัวนี้มาฉีดนะคะ คราวนี้พอ กลิ่นเปิดของเขา เราทิ้งไว้ผ่านเวลาไปเป็นกลิ่นกลางของเขาอะนะคะ ในความรู้สึกที่ติ๊กรู้สึกอะมันก็จะมีกลิ่นคล้ายๆที่ติ๊ก take note ไว้นะ มันจะมีกลิ่นคล้ายๆเครื่องสำอางออกแนวแบบสังเคราะห์สังเคราะห์หน่อยสำหรับตัวติ๊กนะ แล้วก็อ้อแล้วก็เจ้านายติ๊กอะเขาจะไม่ชอบน้ำหอมกลิ่นนี้ เวลาที่ติ๊กฉีดชาแนลตัวเนี้ยไปทำงานอะเขาจะไม่ให้ติ๊กเข้าใกล้ เพราะว่าเวลาที่ติ๊กเข้าไปใกล้เขาเขาก็จะบอกว่ามันเหม็นแล้วเขาก็จะจาม คือติ๊กมีความรู้สึกว่ามันมีความเป็น chemical แล้วก็สังเคราะห์หน่อยๆ มีความเป็นกลิ่นเหมือนกระเป๋าเครื่องสำอางที่มันจะเป็นฝุ่นๆ เป็นกลิ่นแป้ง เป็นกลิ่นเครื่องสำอางอะไรเงี้ยค่ะทำให้บางคนที่เขาแพ้น้ำหอมอะเขาก็จะรู้สึกว่ามันขัดจมูก หรือว่าพี่ที่ทำงานคนหนึ่งเนี้ยเขาก็บอกว่าติ๊กใช้น้ำหอมกลิ่นฝุ่น คือติ๊กฉีดชาแนลตัวเนี้ยเขาบอกว่าเออวันนี้แกฉีดน้ำหอมกลิ่นฝุ่นมา คือมันมีความแบบน่าจะขัดจมูกสำหรับเขานะคะ แต่ว่าสำหรับติ๊กอะมันโอเค แล้วมันก็จะมีความความ sharp ของกลิ่นอะถ้าเทียบในสามตัวที่ติ๊กพูดมานะคะ ตัวเนี้ยติ๊กรู้สึกว่ากรรมวิธีการ blend กลิ่นของเขามันอาจจะเขาอาจจะตั้งใจให้มันมีความ sharp ความพุ่งความแหลมของกลิ่นนะนะคะ มันไม่ได้แบบมันไม่ได้นุ่มนวลขนาดนั้นน่ะ มันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะชัดเจน อ่า นี่คือกลิ่นกลางของเขานะคะ แล้วอย่างที่ติ๊กบอกว่ามัน sharp ด้วยความที่มัน sharp อะ มันก็เลยไม่ได้ดูเป็นมวลเดียวกันสักเท่าไหร่นะคะ อ่า คราวนี้พอผ่านช่วงเปิดช่วงกลางไป ตัวกลิ่น dry down หรือกลิ่นปลายของเขาเนี่ย มันก็ยังจะเป็นกลิ่นที่ sharp อยู่ แต่ก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่มากเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือตามที่โน้ตความรู้สึกไว้เลยนะ เป็นกลิ่นคุณหนูที่มีความกล้าแสดงออกมั่นใจเหมือนที่ติ๊กบอกในตอนแรกเลย แล้วก็มีความเย้ายวน แล้วก็มีความแอบใสๆ คือมันเป็นกลิ่นที่แบบมันก็ไม่ใช่คุณหนูเรียบร้อยซะทีเดียวอะ ติ๊กก็เลยให้นิยามเขาว่าเป็นกลิ่นที่แอบใส คือแบบพยายามที่จะเป็นคุณหนูนิดนึง เพราะว่าในบางมุมเขาก็มีความเซ็กซี่ใช่ไหมคะ อย่างที่ติ๊กบอก ถ้าเกิดติ๊กได้กลิ่นจากคนอื่น หรือว่าได้ให้ดมกลิ่นแล้วจินตนาการว่ากลิ่นเนี้ยน่าจะเป็นคนอายุเท่าไหร่ ติ๊กก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงอายุประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ อะไรแบบเนี้ย สามสิบ ต้นๆ คือไม่ไม่ได้แบบมีความเป็นผู้ใหญ่มาก ก็มีความแบบขี้เล่น playful lively อย่างที่ติ๊กบอกนะคะ ผ่านไปนะคะ กลิ่นแรก เรามาดูตัวที่สอง ตัวนี้นะคะ Rose Goldea ของ Bvlgari จริงๆ Bvlgari อ่ะเป็นแบรนด์ที่ติ๊กค่อนข้างชอบมากเลยนะ แต่ว่าน้ำหอมที่ติ๊กชอบที่ของบ้าน Bvlgari ที่สุดเป็นน้ำหอมผู้ชาย ซึ่งแบบหอมมาก แต่ก็ไม่ได้ซื้อมาใช้นะคะ เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันในช็อปของผู้ชายอ่ะ ตัวนี้ขวดนี้ที่ติ๊กได้มา ก็จะเห็นว่าเขาเป็นกล่องใหญ่ใช่ไหมคะที่ติ๊กโชว์ให้ดูจริงๆเขาจะมีขวดเล็กแถมมาด้วย อันนี้ที่ติ๊กได้มาเนี่ยเป็นปริมาณ เก้าสิบ มิลลิลิตร เป็น อี ดี พี ค่ะ ส่วน Chanel เมื่อกี้เป็น อี ดี ที เนอะ กลิ่นของเขาอะดอกไม้มาก แนวกลิ่นของเขาก็จะเป็น floral ค่ะ เขาบอกว่าเป็น floral fruity แล้วก็ musk ด้วยความที่เขามี musk เนี่ย กลิ่นตัวเนี้ยเขาก็เลยจะค่อนข้างนุ่มนวลในตอนท้ายนะ มันจะมีความแบบนวลๆ มีความเป็นแป้ง มีความละมุนมากกว่า Chanel คือ Chanel ก็ sharp มากๆ ชัดเจนในกลิ่นมากๆ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวติ๊กก็จะเล่าให้ฟังว่ากลิ่นเปิดกลิ่นกลางและกลิ่นท้ายที่เป็น dry down ของเขาเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเรามาดูราคาของเขาก่อน ราคาของเขาที่ติ๊กได้มาเนี่ย เก้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ก็จะอยู่ที่ หกพันสามสิบ บาท อันนี้ก็เป็นราคาช็อปนะคะ ก็ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะ ราคา แต่ว่าขวดเขาก็ใหญ่อะค่ะ เขาก็เป็น เก้าสิบ มิลลิลิตร แล้วเขาก็มีตัวที่เป็นตัวแถม สิบห้า มิลลิลิตร ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้า มิลลิลิตร นะคะ ทั้งหมด ที่ติ๊กโน้ตไว้ตามความรู้สึกที่ใช้ เพราะว่าวันนั้นนะติ๊กใช้ สาม กลิ่น แล้วก็เปรียบเทียบกัน แล้วก็ take note เอาไว้เนาะ เพื่อความชัดเจนในการอธิบาย กลิ่นเปิดเนี่ย เขามีความเย็นเหมือนคาลามาย จริงๆเลย คือตอนที่ติ๊กไปดมเขาเนี่ย ที่ติ๊กซื้อมา เพราะว่าติ๊กเป็นคนแบบ ติ๊กอาจจะเป็นภูมิแพ้แล้ว ติ๊กก็จะชอบคันหน้าคันอะไรอะไรแบบหลายๆอย่างใช่ไหมคะ แล้วติ๊กก็จะชอบทาคาลามายที่หน้า ซึ่งจริงๆอะมันไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่า แต่ว่าเวลาติ๊กคันมีผื่นอะไรเงี้ย ติ๊กก็จะเอาคาลามายมาทาตัวทาหน้า ทาตามแบบผดต่างๆที่มันขึ้นอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ติ๊กอะค่อนข้างติดกลิ่นคาลามาย แล้วพอติ๊กไปดมเขาอะ เขามีความหอมเย็นคล้ายๆกับคาลามายเลย คือกลิ่นเปิดของเขาที่ติ๊กฉีดนะ ติ๊กก็เลยแบบเออซื้อเขาเพราะว่าเอ้ยมันหอมดี มันเป็นกลิ่นที่เราคุ้นเคยอ่ะที่ติ๊กโน้ตไว้ก็คือกลิ่นเปิดของเขาเนี่ยเย็นเหมือนคาลามายมาพร้อมกลิ่นกุหลาบที่มีความอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีมะกรูดด้วย เขาก็เลยมีความโปร่งเย็นของกลิ่นนะคะ หลังจากนั้นพอเราทิ้งเขาไว้สักพักนะคะ เขาก็จะไป เขาก็จะเข้าสู่ เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนกลิ่นเนอะเข้าสู่กลิ่นกลางของเขานะคะ นั่นก็คือ กลิ่นกลางของเขาเนี่ยเป็นแนวกลิ่นที่ค่อนข้างจะนวลโปร่งสบายหวาน แต่ว่าก็ไม่เลี่ยนแล้วก็ไม่ทึบนะคะ แล้วก็มีความเป็นเหมือนแป้งน้ำอย่างที่ติ๊กบอกแหละว่าเขาเหมือนคาลามายเนอะเขามีความหอมแบบโบราณเขามีความหอมแบบโบราณโบราณนิดๆอ่ะ มันไม่ใช่โบราณแบบ กลิ่นแก่นะ มันมีความเหมือนน่าจะเป็นกลิ่นที่เราคุ้นเคยอะไรบางอย่าง กลิ่นแป้งน้ำ กลิ่นแป้งเย็นอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ไม่ใช่แป้งเย็นตางูนะ ก็โน้ตไว้ด้วยว่าโบราณในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าแก่ แต่มันเป็นกลิ่นที่มีความคลาสสิก ถ้าเกิดต้องเปรียบเทียบกับ Givenchy หรือ Chanel นะคะ ทั้งก็คือถ้าเปรียบเทียบกับ สาม option ที่ติ๊กเอามาเนี่ย กลิ่นตัวเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะคลาสสิก แล้วก็มีความหวานที่แบบ ไม่เลี่ยนนะ มันจะเย็นๆ อมเปรี้ยวนิดๆ คือ ความอมเปรี้ยวเนี่ยแทบจะไม่รู้สึก คือถ้าแบบเราไม่ได้แบบพินิจพิเคราะห์เขาดีๆนะ มันก็จะแบบบางคนก็จะรู้สึกว่าเออมันหวาน มันเย็น มันนุ่มนะคะ แล้วก็กลิ่นตอนปลาย กลิ่นตอนปลายเนี่ย ติ๊กก็โน้ตเอาไว้ว่าเขามีความเป็นกลิ่นแป้ง แล้วก็มีความเป็นดอกไม้มากขึ้น มากขึ้นกว่าตอนแรก ตอนเปิดอะไรเงี้ย กลิ่นเปิดเขาจะมีความเปรี้ยวและโป่งเย็นร่วมด้วยนะคะ แล้วก็กลิ่นกลางเขาก็จะนุ่มมีความเป็นเหมือนแป้งน้ำใช่ไหม แล้วพอมาถึงตอนปลายเนี่ย เขาจะมีความเป็นดอกไม้ที่ชัดเจนขึ้น แล้วก็หวานอ่อนๆละมุน แล้วก็มีความเซ็กซี่เล็กๆนะคะ มีความเซ็กซี่แบบเล็กๆแบบน้อยแบบน้อยมากๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่กลิ่นของเขาอ่ะมันจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรมีความคลาสสิก มันก็เลยทำให้กลิ่นเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่ากลิ่นชาแนลเมื่อกี้ แล้วก็มีความเป็นลูกคุณหนูที่แบบโตแล้วใจเย็นแล้วก็พูดน้อย ดูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ ไม่ค่อยแบบไม่ได้เป็นคนโผงผางหรือชัดเจนอะนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นสำหรับสาวทำงานเรียบร้อยสุขุมนิดนึง โอเค เราไปต่อที่กลิ่นที่สามเลยนะคะ กลิ่นที่สามก็คือตัวนี้ Givenchy Irresistible นะคะ ซึ่งติ๊กต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเนี้ยติ๊กได้ไวออลมาจากการที่แบบซื้อน้ำหอมในเพจ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาใจดีส่งมาให้ติ๊กนะคะ ส่งแบบตัวไวออลขนาดทดลองตัวเล็กๆเนี่ยมาให้ติ๊ก แล้วติ๊กก็ทิ้งเขาไว้แบบไม่ได้สนใจ ไม่ได้ใส่ใจ คือไม่ได้อยากจะลอง เพราะว่าเรามีน้ำหอมเยอะแล้ว ก็เลยคิดว่า เออ คง คงไม่คิดจะซื้อน้ำหอมเร็วๆนี้ ณ ณ ตอนช่วงปีใหม่อะนะคะ เพราะว่าเขาส่งมาให้ ติ๊กก็เลยแบบยังไม่ได้ดม คราวนี้ผ่านไปสักประมาณเดือนหนึ่งได้มั้ง ติ๊กนึกยังไงก็ไม่รู้ก็เอาตัวไวออลนั้นนะมาฉีด แล้วพอฉีดอะ กลิ่นของเขาน่ารักมากๆ น่ารักจนแบบ อยากได้อะ ถ้าน้ำหอมที่ออกแนวแบบหวานหรืออะไรเงี้ย ติ๊กก็มีแล้วก็มี Chanel มีอะไรอ่ะ ก็มีอีกหลายๆตัวที่เป็นน้ำหอมผู้หญิงอะเนาะ ใน ในคลังน้ำหอมของติ๊กเนี่ย ติ๊กก็เลยคิดว่าเออ มันอาจจะไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อก็ได้มั้ง แต่ว่าก็นอนคิดอยู่ประมาณ สามสี่ วันนะคะ แล้วก็ต้านทานไม่ไหวตามชื่อของเขาจริงๆ ก็เลยต้องกดสั่งซื้อที่เซ็นทรัลออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเขากัน อันนี้ก็เป็นกล่องที่ได้ขนาดขนาดจริงแล้วก็ขนาดที่เป็น Travel Size ด้วยก็คือ ห้าสิบมิลลิลิตร กับ สิบห้ามิลลิลิตร รวมกันทั้งหมดก็เป็น หกสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ กล่องนี้ ตัวนี้เขาก็จะมี อี ดี ที และ อี ดี พี นะคะ ที่ติ๊กได้มาจะเป็น อี ดี พี กลิ่นของเขาค่อนข้างติดทนมากๆ แล้วก็กลิ่นน่ารักมากนี้ ไปดูกันค่ะ เปิดออกมาเราก็จะเห็นเขาวางอยู่ในกล่องแบบนี้นะ สองอันแบบนี้ เออ หมุนไปหมุนมา อันนี้คือไซส์จริงของเขาคือขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร และนี่ก็คือเป็น Travel Size ที่เขาแถมมานะคะ สิบห้ามิลลิลิตร เดี๋ยวเรามาดูขวดจริงของเขากัน นี่ นี่ค่ะ ขวด ห้าสิบมิลลิลิตร ของเขาอ่ะ มันค่อนข้างจะเล็กนะ ขวดเขาก็เออ ก็ดูพกพาสะดวกดี แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ด้วยความที่เป็นแบรนด์แบบ Givenchy อ่ะเนอะ มันก็มีความ high-end นิดนึง ติ๊กก็เลยมีความรู้สึกว่าขวดของเขามัน มันยังไม่ค่อยถูกใจติ๊กสักเท่าไหร่ มันไม่ได้ มัน มันไม่ค่อยสวยอะ เออ ว่าง่ายๆ แล้วก็ฝาของเขาก็จะมีโลโก้ Givenchy ที่เหมือนหน้ากล่องนะคะ อยู่ด้านบน เห็นขวดเขาเป็นสีแบบนี้ สีชมพูแบบอมส้มๆเหลืองๆ เพราะว่าสีน้ำของเขานะคะ สีน้ำของเขาจะไม่ได้เป็นสีใสซะทีเดียว มันจะมีความแบบว่าชมพูอมส้มหน่อยๆ มันก็เลยทำให้สีขวดของเขาเนี่ยมีความแบบ เออ เป็น rose gold เรามาดูที่ราคาของเขากัน ไอ้ Holiday Set กล่องเนี้ย ติ๊กได้มาในราคา สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทจาก Central Online นะคะ เรามาดูกลิ่นเปิดของเขากัน ติ๊กจะบอกว่ามันน่ารักมากๆเลยอะ ติ๊กไม่ต้องดูโน้ตที่ติ๊ก take ไว้ก็ได้ คือมันเป็นกลิ่นที่แบบตราตรึงอยู่ในความรู้สึกมากๆ คือกลิ่นของเขาเนี่ย เขาเป็นดอกไม้ใช่ไหมคะ เขาเป็นกุหลาบ แต่ว่าสิ่งที่ติ๊กได้กลิ่นในตอนแรกที่ติ๊กดมแล้วติ๊กรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องซื้อเขาอะเราอยากได้เขา แล้วก็กลับไปนอนคิดอีก สามสี่ วันเนี่ย มันเป็นเพราะว่ากลิ่นของเขาอะมีความคล้ายสตรอเบอรี่กับยาคู ซึ่งติ๊กอะเป็นคนที่ชอบกินยาคูมากๆ มันก็เลยแบบ เออ มันเป็นกลิ่นที่แบบมันอร่อย มันหวานอะมันก็เลยแบบกลิ่นเปิดของเขามันค่อนข้างแบบน่ารักมากๆ คือเป็นสายหวานที่แบบเป็นทั้งสตรอเบอรี่แล้วก็เป็นทั้งยาคูอะ มัน มันน่ารักมากๆเลยนะ แบบทุกคนลองจินตนาการตาม มันเป็นกลิ่นที่แบบ เฮ้ย ทำไมมันถึงน่ารักได้ขนาดนี้วะ คราวนี้เรามาดูที่ติ๊กโน้ตไว้ละกันว่า ติ๊กบอกว่า ติ๊กฉีดแล้วเนี่ยกลิ่นเปิดมีความรู้สึกว่านำมาด้วยความหวานอมเปรี้ยวแบบฉ่ำน้ำนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขามีลูกแพรด้วยมั้ง มันก็เลยมีความแบบฉ่ำน้ำ มันเป็นเหมือนผลไม้ที่ฉ่ำน้ำนะ แล้วก็มีความนวลๆของแป้งอยู่บางๆ ตอนที่ไม่รู้โน้ตเนี่ยหรือส่วนประกอบอ่ะ ก็อย่างที่ติ๊กบอกแหละค่ะ ติ๊กก็คิดว่าเขาแบบมีแบบกลิ่นของยาคูแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นกลิ่นของกุหลาบ ซึ่งงงมากว่า เฮ้ย ทำไมกลิ่นกุหลาบใน ในเวอร์ชั่นของ Givenchy เขาถึงทำออกมาได้น่ารักขนาดนี้ แล้วมันก็มีความแบบ modern มากๆด้วย อ่ะ เมื่อกี้พูดถึงกลิ่นเปิดไปแล้วเนาะ คราวนี้พอเราทิ้งเขาไว้สักพักเราก็มาดูกลิ่นกลางของเขา กลิ่นกลางของเขาเนี่ย ไอตัวกลิ่นผลไม้ที่มีความแบบว่าอมน้ำอะ ฉ่ำน้ำมันก็ยังอยู่ แต่ว่ามันก็ยัง มันก็จะมีความแบบอ่ะเริ่มบางเบาลงไปแล้ว แต่มันก็ยังมีความอิ่มน้ำอยู่ในเนื้อกลิ่นของเขานะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนมากนัก ในความรู้สึกที่ติ๊กโน้ตไว้อย่างละเอียดนะ แล้วก็จะมีความนุ่มนวลของกลิ่นเนี่ยเพิ่มมากขึ้น มีความอบอุ่น อาจจะเป็นเพราะว่าอุณหภูมิของร่างกายติ๊กก็ได้นะคะ มันมีความแบบเป็นกลิ่นที่อุ่นๆขึ้น แล้วก็มีความเป็นดอกไม้มากกว่าผลไม้ คือในตอนแรกอะที่ติ๊กบอกว่าเขามีความเป็นสตรอเบอรี่กับยาคู นั่นก็คือเขามีความแบบค่อนข้างที่จะ fruity ในตอนเปิดนะ แต่ว่าพอพอตอนกลางเนี่ย ท่อนกลางๆของเขาอะมันก็จะมีความเป็น floral มากกว่า แล้วก็ปลายของกลิ่นจะมีความทู่ๆตันๆ ซึ่งมันอาจจะเป็นกลิ่นแป้งหรือเปล่า คือติ๊กไปอ่านใน Fragrantica เขาบอกว่ามันมีความแบบ powdery อยู่หน่อยๆ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับน้ำหอมที่เป็นกลิ่น powdery กลิ่นอื่นๆในในตู้น้ำหอมของติ๊กเนี่ย ติ๊กถือว่าอันเนี้ยมันไม่ได้แป้งขนาดนั้นน่ะนะคะ ติ๊กก็เลยให้นิยามมันว่ามันมีความแบบทู่ๆตันๆน่ะ คือปลายกลิ่นมันไม่ได้เปิด หรือว่ามันไม่ได้ไปแบบกระจายฟุ้งอะไรออกไปอ่ะ มันมีความเหมือนแบบมันจะหยุดทู่ๆตันๆอยู่ณที่นึงอะไรอย่างงี้ ปลายกลิ่นเนี่ยมีความตัน มีความนวล แล้วก็เป็นแป้งมากขึ้นนะคะ อบอุ่น แล้วก็มีความเหมือนขนมหน่อยๆ มีความรู้สึกว่าน่ารักบ้องแบ๊ว แล้วก็เรียบร้อย คือถ้าให้เดาว่าเป็นผู้หญิงอายุเท่าไหร่นะ จากกลิ่นของน้ำหอมอะ ติ๊กให้ไว้คือ ยี่สิบห้า ประมาณแบบ ยี่สิบ ปลายๆอะไรเงี้ยค่ะ ไม่เกิน สามสิบ เพราะว่ากลิ่นของเขามีความเป็นแบบบุคลิกสาวน่ารักขี้อ้อน เป็นแบบลูกคุณหนูที่อารมณ์เหมือนแบบไปไหนก็ยังจะต้องมีคนดูแลหรือพ่อแม่ตามไปรับไปส่ง หรือแบบอายุ สามสิบ แล้วพ่อแม่ยังต้องโทรตามเข้าบ้านอะไรเงี้ย มันเหมือนกับแบบ เออ มันลูกคุณซะแบบเหลือเกินอะไรเงี้ย มันจะมีความแบบน่ารักบ้องแบว แล้วก็ที่สำคัญเขามีความขี้อ้อนมากๆอะ แล้วมันก็ฉีดแล้วก็ติดผิวมากๆ ติ๊กนิยามเขาไว้ว่าอะไรรู้ไหมคะ ติ๊กโน้ตเขาไว้ว่าเขาเป็นคุณหนูใส่ซื่อขี้อ้อน และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ คือมันเป็นกลิ่นที่แบบควรมีมากๆ ถ้าต้องให้แบบว่า range อายุน้ำหอมแต่ละขวดนะคะ ถ้าแบบไล่เรียงตามความแบบเด็กไปโตเนอะ ติ๊กก็คงจะให้กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่เด็กที่สุด มีความเป็นคุณหนูขี้อ้อนใสๆที่สุด แล้วก็อันดับที่สองก็จะเป็นกลิ่นนี้ก็คือมีความเป็น ผู้ใหญ่ตอนต้นหรือวัยรุ่นตอนปลายนะคะ ส่วนกลิ่นนี้ก็จะเป็นวัยทำงานและก็เป็นวัยผู้ใหญ่ แต่ว่าทั้งสามกลิ่นเนี่ยก็เป็นแนวกลิ่นที่เป็นคุณหนูเรียบร้อยผู้ดีอะไรเงี้ย ทั้งสามกลิ่นเลยนะคะ ก็เป็นน้ำหอมที่มีความเป็น feminine จ๋าๆแบบผู้หญิงจ๋าๆเลยนะคะ ถ้าให้ติ๊กต้องเลือกหนึ่งขวดในสามขวดเนี้ย คือถ้าเป็นแต่ก่อนนะ ติ๊กก็จะเลือก Chance ตัวนี้ เพราะว่ามันอย่างที่ติ๊กบอกว่าเป็นน้ำหอมกันตายของติ๊ก แต่ว่าถ้าเอาณปัจจุบันนะคะ จากสามตัว แล้วถ้าต้องเลือกหนึ่งตัว ติ๊กก็จะเลือกตัวนี้ เพราะว่า อ๋อ รอยนิ้วมือเต็มเลย เพราะว่ากลิ่นเขาคือทนโคตรๆ ต้องใช้คำนี้เลยนะ คือบนผิวติ๊กอะทนโคตรๆ ทนมากๆ หวานมากๆ แต่ไม่ได้หวานเลี่ยน ไม่ได้หวานปวดหัว หวานแบบโปร่งอะ คือเวลาที่ติ๊กเจอน้ำหอมที่มันมีความหวานนะ หลายๆครั้ง เช่น Dior หรืออะไรแบบเนี้ย มันจะหวานทึบ ทึบแบบทึบมาก แน่นมาก แล้วก็เวียนหัวมาก แต่กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่หวานใส หวานโปร่ง ติดทน แล้วก็อยู่ในอากาศร้อนๆเนี่ย ก็คือรอด ก็คือแบบอัดไปเลยสเปรย์ คือจะฉีดครึ่ง ครึ่งขวดเนี่ย ก็ยังไม่ตาย คือมันดีมากๆอ่ะ มันเป็นกลิ่นที่แบบใช้ได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะอากาศเย็นหรืออากาศร้อนก็รอดนะคะ ติ๊กก็เลยคิดว่าถ้าให้ต้องเลือกอ่ะ ก็คงจะเลือกกลิ่นนี้ เพราะว่า Chance มันคนใช้เยอะแล้วอะ แต่ว่ากลิ่นเนี้ยไม่ค่อยมีใครพูดถึงเลยนะคะ แล้วมันก็เป็นกลิ่นที่ดีมากๆ ก็แอบงงเหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ค่อยมีคนพูดถึงน้องเขาเลยในเมื่อน้องเขาดีสักขนาดนี้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่า เออ อยากจะเอา สาม อันดับน้ำหอมลูกคุณที่ผู้หญิงควรมีเนี่ยมาคุยกับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีน้ำหอมที่แบบเป็น top ทรี หรือว่าเป็นหนึ่งเดียวในดวงใจไหม คือถ้ามีเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกับติ๊กได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย